One two three let's go วู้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 อ่ะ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 ชอบไปดิชอบไปดิชอบไปดิวู้วู้งั้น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 
ชวนเพื่อนมาขิง ไปขิงกันไกลๆเลยปะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยูยูบนวันเนตรรัตนาค่ะ
ค่ะฝ้ายนะคะสาวรสหางสะพึกค่ะ
ค่ะ กลับมาพบกับพวกเราสองคนนะคะ ในรายการชวนเพื่อนมาขิง โดย อี พี นี้เนี่ยเป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้วคะพี่ฝ้าย
อี พี ที่แปดร้อย
โอ้โห เราทำถึง แปดร้อย อี พี เลยเหรอคะ
ใช่ คนดูเยอะมาก รอเล่นแห่สองนั่นเองค่ะ
ค่ะ โดย อี พี ที่สองนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่า อี พี ที่หนึ่งที่เราทำไปเนี่ยเสียงตอบรับดีมากๆเลยค่ะ
ถึงขนาดนั้นเลย
ใช่ มีแต่คนอยากเจอ มีแต่คนอยากสัมผัสตัวพวกเราสองคน
จับมือ
ใช่ เราก็เลยทำ อี พี นี้ขึ้นมานะคะ
แล้วยังไงคะ อี พี นี้เราไปสัมภาษณ์ใครเอ่ย
ค่ะ โดย อี พี นี้เนี่ยรู้สึกว่าขิงในบริษัทเรานี่เดินแบบทั่ว ซี ซี บี สอง เลยใช่
หรอขิงกันเยอะเลย
ขิงกันเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะคะ
รอบนี้เราก็เลยจะจัดให้ค่ะ เราจะพาไปขิงนะคะสำหรับสาวๆ บัญชีแล้วก็การเงินนะคะที่ ซี ซี บี สอง นั่นเองค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเรียนออนไลน์นะคะ พร้อมแล้วไหม
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นงั้นไปเลยไหม
ไปค่ะ
เป็นอะไร
ก็หาคนชอบขิงอะดิพี่ฝ้ายยังหาไม่เจอเลยเนี่ย
อยู่ข้างบน
จริงเหรอ อ่ะงั้นไป
เออ
เฮ้ย นั่นไง
เออ นั่นไง
สามสาวการเงิน
ไป ไปหาเขากัน
ไปไปสัมภาษณ์กันกันเร็ว
สวัสดีค่ะ พวกเราสามคนมาจากแผนกปฏิบัติการการเงินทางพิเศษค่ะ ค่ะ หนูชื่อคณาทิพย์แพรเรืองชื่อเล่นชื่อควีนค่ะ
ชื่อปานวาด เพ็ญวิจิตรค่ะ ชื่อเล่นชื่อหนิงค่ะ
ชื่อภาวินีแสงอุไรค่ะ ชื่อเล่นชื่อกิฟค่ะ
ก็ประมาณ สามถึงสี่ วิชาค่ะ
ตอนนี้เรียนไปสองวิชาค่ะ แต่ก็จะมีแผนที่จะเรียนเพิ่มเติมอีกประมาณสามวิชา
อากิฟก็เรียนไปแล้วประมาณสี่วิชาแล้วนะคะ
เป็นหลักสูตรทักษะการสื่อสารระหว่างการทำงานนะคะก็รู้จักให้เราอะค่ะจัดการเหตุการณ์เฉพาะหน้าแล้วก็ทำให้เราอะกล้าแสดงออกที่กับพูดปากกับคนอื่นได้อะค่ะ
จะเป็นบัญชีเบื้องต้นนะคะ ก็สามารถจะมาใช้ประยุกต์ในการบันทึกบัญชี การพัฒนาความรู้ในด้านของบัญชีอะค่ะ แล้วก็เราก็จะรู้เรื่องหลักเกณฑ์หลักการของการบัญชีมากขึ้น
ที่ชื่นชอบที่สุดก็เป็นวิชาจิตวิทยาประยุกต์ในการทำงานนะคะเออปัจจุบันใช่ไหมคะกิฟทำงานก็จะเจอแบบว่าบุคคลหลากหลายไม่ว่าจะเป็นคนในบริษัทหรือว่าบุคคลภายนอกใช่ไหมคะกิฟก็จะเออนำวิชานี้ค่ะมาปรับใช้กับตัวเองคือว่าผู้สื่อสารกับบุคคลค่ะให้รู้เรื่องแล้วก็ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ
จะช่วยในการพัฒนาตัวเองแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะคะ
ดีนะคะทำให้เราอะค่ะมีความรู้เพิ่มเติมขึ้นแล้วก็ทำให้เราอะเหมือนพัฒนาตนเองขึ้นนะคะ
ค่ะเวลาเรียนใช่ไหมคะกิฟก็จะแบบมีการจดบันทึกอะค่ะเออข้อไหนที่สำคัญก็จะจดบันทึกไว้อะค่ะ
พี่ก็จะเรียนช่วงพักเที่ยงแล้วก็จะเรียนช่วงเหมือนกับว่าหลังเสร็จจากงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณสองชั่วโมงอะค่ะ
อ่ากิฟใช้เวลาเรียนประมาณสองชั่วโมงอะค่ะแต่ละหลักสูตรอะค่ะ
จะเรียนวิชาหนึ่งอยู่ประมาณสองถึงสามชั่วโมงอะค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากอะค่ะก็เรียนเสร็จไปแล้วประมาณสามสิบแปดชั่วโมง
สามสิบแปดชั่วโมง
รีบตามมานะคะ
ง่ายนิดเดียวค่ะ
กิฟนะคะก็จะอยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆนะคะมาเรียนออนไลน์กันเยอะๆนะคะเพราะว่าการเรียนออนไลน์นะคะไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ
เหนื่อยแล้วว่า
เฮ้ย เหนื่อยได้ไง นั่นไงอีกสองขิง ไปดูไป
สวัสดีค่ะ เบน เบญจพรลีลาสันติค่ะ
สวัสดีค่ะ เฟิร์นธนาพรกำใจค่ะ เราสองคนมาจากแผนกบัญชีทางพิเศษค่ะ ถ้าเป็นวิชาที่ลงทะเบียนไปแล้วก็เกี่ยวกับการทำงานของแผนกบัญชีนะคะ ก็จะเป็นหลักสูตร Excel ค่ะ ในหลักสูตร Excel นะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับงานบัญชีที่ทำโดยตรงเลยค่ะ เพราะว่าส่วนงานส่วนมากของบัญชีก็จะใช้ Excel ค่ะ เพราะว่า Excel เอ่อจะมีการใช้สูตรคำนวณต่างๆ แล้วก็จะสามารถช่วยล่นระยะเวลาในการทำงานให้รวดเร็วมากขึ้นค่ะ
เอ่อเป็นวิชาบัญชีสำหรับผู้ประกอบการค่ะเอ่อวิชานี้เป็นสำหรับบัญชีโดยตรงอะค่ะ ก็ทำให้เราเอามาประยุกต์ใช้กับบัญชีได้ อย่างเช่นทำการทำงบการเงินค่ะ
ก็ถ้าวิธีการเรียนนะคะก็คือทุกวันนี้ก็คือจะจำกัดก็คือเรียนทุกวันสี่โมงเย็นค่ะ
ก็คือทางแผนกบัญชีอะค่ะเราจะจัดสรรให้พนักงานเนี่ยเรียนออนไลน์ตั้งแต่สี่โมงเย็นในทุกๆวันนะคะ
ระหว่างเรียนก็คือจะมีการจดบันทึก short note ไปด้วยอะค่ะ
ก็เอ่อเราก็สามได้เพิ่มพูนความรู้ของตัวเองนะคะแล้วก็เอามาใช้ประยุกต์กับออฟฟิศได้แล้วก็ช่วงช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดทำให้เราไม่ต้องพบกับพบปะกับผู้คนข้างนอกด้วยค่ะ
ก็อยากบอกเพื่อนๆนะคะว่ารีบเรียนรีบตามตามมาให้ทันนะคะเก็บชั่วโมงให้ทันค่ะ
เอ่อตอนนี้ก็เรียนไปแล้วหนึ่งวิชาแล้วก็คิดว่าเดือนหน้าอาจจะเรียนเพิ่มสักสองสามวิชาก็ตามๆกันมานะคะ
ก็รู้สึกว่าเป็นวิธีการที่สั้นแล้วก็ง่ายแล้วก็แบบกระชับดีค่ะมีการส่งหลักฐานด้วย
ลองใช้แล้วค่ะสะดวกมากขึ้นเลย ไม่ต้องยุ่งยากในการส่งเมลไปให้ เอช อาร์ อีกค่ะ
ก็ง่ายต่อการส่งหลักฐานในการอบรมค่ะ
ได้ลองใช้แล้วค่ะรู้สึกว่าสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทั้งห้าสาวไม่ว่าจะเป็นการเงินแล้วก็บัญชีนะคะที่มาร่วมขิงกับพวกเราสองคนค่ะ
ค่ะแล้ว อี พี หน้านะคะเราจะพาพวกคุณเนี่ยไปขิงที่ไหนก็ต้องติดตามรอนะคะแต่ได้ข่าวว่าเราต้องไปไปที่ไหนนะ
ที่ทางนู้นบอกว่า ซี ซี บี เจ็ดให้ไปแบบดูตระกูลช่างกู้ภัย
โอ้ ยไปไหมคะ
ไปสิ
ไปสิจะเหลือหรอไปเปลี่ยน feel กันบ้างนะคะ ค่ะแล้ว อี พี หน้านะคะจะเราจะพาเราสองคนเนี่ยจะพาใครมาขิงในรายการนะคะก็ต้องติดตามกับพวกเราสองคนค่ะในรายการชวนเพื่อนมาขิง
สำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ